ราคาทองคำ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะวันนี้ตลาดราคาทองคำเปิดมาเช้าวันนี้นะครับ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาแล้ว สอง ครั้งนะ โดยตอนนี้เนี่ยราคาทองคำบวกมาบาทละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะทำให้ตอนนี้ครับราคารับซื้อทองแท่งอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะก็จะเห็นได้ว่าราคาทองนะตอนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาติดๆกันเนี่ย สองสาม วันแล้วนะค่อยๆยืนระดับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทได้นะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อคืนถึงเช้าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยววันนี้เบิร์ดไทยทองจะมาเล่าให้ฟังกันนะฮะอันดับแรกต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะแต่ก็ยังดีว่าช่วงนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าปรับตัวในกรอบแคบๆที่ไม่หลุดแนวรับนะเพราะเมื่อคืนนี้เนี่ยช่วงที่ราคาทองคำที่ตลาดนิวยอร์กต่ำสุดอยู่ที่ สามสามหนึ่งศูนย์ แล้วก็ช่วงสูงสุดอยู่ที่ สามสามสามศูนย์ นะฮะก็เรียกได้ว่าราคาทองคำหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไต่อยู่ที่ระดับ สามพันสามร้อย บางวันก็หลุดบางวันก็ผ่านขึ้นมาได้บางวันก็หลุดลงไปใหม่นะช่วงสัปดาห์ก่อนนะจนถึงช่วงเวลานี้เนี่ยมันจะยืนในระดับ สามพันสามร้อย ได้แล้วนะฮะก็ตอนนี้นะฮะถ้าหากว่ามาดูช่วงราคาทองคำเรียลไทม์เนี่ยเช้าวันนี้เนี่ยทำไมที่เมื่อคืนนี้ ทางฝั่งนิวยอร์กปิด สามสามสามศูนย์ นะฮะแต่ว่าเช้านี้ราคาทองคำยังบวกขึ้นมาได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นเพราะว่าทางฝั่งเอเชียเนี่ยปรับตัวขึ้นอีกเล็กน้อยนะโดยที่ตอนนี้เนี่ยราคา spot gold แบบ real time อยู่ที่ สามสามสี่สอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์นั่นเองนะฮะส่วนตัวค่าเงินบาทตอน real time ณเวลาเช้าวันนี้อยู่ที่ สามสิบสองจุดหกศูนย์ นะครับก็เรียกได้ว่าค่าเงินบาทเนี่ยก็ยังอ่อนคงค้างอยู่ตั้งแต่ต่อเนื่องแต่เมื่อเมื่อวันเมื่อวันซืนนะแล้วก็เมื่อวานนี้ค่าเงินบาทเนี่ยปิดทำการนะวันนี้เป็นวันเข้าพรรษาแต่ว่าก็ยังเปิดทำการอยู่นะฮะก็อ่อนอยู่เหมือนเดิมนะก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำเมื่อแปลงเป็นบาทแล้วเนี่ยที่เมื่อตัว ยู เอส ดอลลาร์ขยับขึ้นมานิดนึงนะก็เลยทำให้ทองในประเทศเนี่ยสามารถที่จะ ขยับขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะยืนเหนือในระดับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทได้นะฮะก็ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราสนใจกันก็คือว่าก็จะมีเรื่องของการที่ธนาธนาคารกลางเฟดเนี่ยหรือว่าหรือว่าเฟดของที่ทางอเมริกานะออกมาพูดในทำนองว่าปีนี้อาจจะยังมีการลดดอกเบี้ยสองครั้งได้นะโดยที่ตอนนี้เขาก็ยัง สนใจไปที่ทางด้านของ ภาษีของท่านท่านทรัมป์นะเลยคิดว่าอัตราภาษีทรัมป์ที่กำลังเจรจากับทางทั่วโลกเนี่ยอาจจะเป็นผลกระทบระยะสั้นนะไม่ได้เป็นผลกระทบระยะยาวนะก็เลยยังมีความเป็นไปได้ว่าจะลดสองครั้งภายในปีนี้โดยลดดอกเบี้ยเร็วสุดที่มีความเป็นไปได้ก็คือเดือนกันยายนนะส่วนทางด้านภาษีการค้าเนี่ยก็ที่มีอัปเดตก็คือว่าทางฝั่งอเมริกาเนี่ยคือทรัมป์เนี่ยเขาไปขู่ว่าจะเก็บภาษีกับทางแคนาดาเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองเนี่ยนะฮะส่วนไทยเนี่ยก็อาจจะอยู่ในส่วนที่เขาพูดขู่ขึ้นมาว่าชาติอื่นเนี่ยก็คงจะต้องโดนแบบ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็มีความเป็นไปได้ว่าไทยนี่ก็อาจจะโดนแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะไรทำนองเนี้ยนะส่วนทางด้านตลาดทุนตอนนี้ค่อนข้างดีนะเพราะว่าทางฝั่งของพวก บริษัทที่ทำชิปเนี่ยทางด้าน เอ ไอ นะ รายได้ค่อนข้างเติบโตค่อนข้างดีนะ โดยที่เมื่อเมื่อคืนนี้ก็เลยทำให้ทางฝั่งตลาดทุนอเมริกาเนี่ยพุ่งขึ้นไปทำ all time high หรือว่าสูงสุดตลอดกาลอีกแล้วนะฮะ ก็ต้องมาดูกันครับว่าถ้าหากว่าฝั่งตลาดทุนเนี่ยมีปัจจัยบวกค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการของพวกบริษัทชิปอย่าง ที เอส เอ็ม ซี นะหรือว่าราคาหุ้นที่ทางฝั่งของพวกที่ทำด้าน เอ ไอ เนี่ยพุ่งขึ้นไปสูงมากๆแบบนี้เนี่ยนักลงทุนก็อาจจะไป เขาเรียกว่าไปให้ความสนใจในทางด้านของฝั่งตลาดทุนนะส่วนทางฝั่งตลาดทองคำเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นว่าจะมีปัจจัยอะไรที่เข้ามาบวกแบบชัดเจนนะอย่างไรก็ดีนะถ้าหากว่า มีเรื่องอะไรที่จะเข้ามากระทบราคาทองและทำให้ผลักดันราคาทองขึ้นไปได้เนี่ยเบิร์ดไถ่ทองจะรีบออกมารายงานให้กับคนที่ติดตามในช่องนี้ฟังแน่นอนเลยนะก็ฝากกดติดตามช่องให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดเม้นต์กดแชร์หรืออย่างน้อยกดส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจที่ใต้คลิปนี้ให้กันก็ยังดีนะว่าจะได้รู้ว่าที่เบิร์ดไถ่ทองทำคลิปนี้ยังมีคนดูอยู่ด้วยนะฮะส่วนใครที่มีตั๋วจำนำนะอยากปลดล็อกเงินสดนะจำนำเอาไว้แล้วแต่ตอนนี้ไม่มีเงินใช้ติดต่อเบิร์ดไถ่ทองได้เลยนะรับซื้อตั๋วจำนำโอนเงินส่วนต่างหน้าโรงทันทีประเมินราคาฟรีส่งตั๋วจำนำมาทางช่องแชทได้เลยนะฮะก็วันนี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ